สวัสดีครับ วันนี้ Pranai Coffee นะครับ ได้นำทุกท่านมาที่ประเทศลาวนะครับ มาชมน้ำตก ที่เซกองนะครับคือน้ำตกตาดฟานครับคือด้านหลังของผมนี่ จะเป็นน้ำตกศักดิ์สิทธิ์มีความสูงอยู่ประมาณ เกือบ200 เมตรนะครับ จากตกมาในภูเขา เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับวันนี้ ไปชมต้นของน้ำตกนะฮะและเราจะเข้าไปในป่า นะครับเพื่อไปดูกาแฟป่า ซึ่งเราจะ ซื้อกาแฟป่าพวกนี้แหละนะครับเอาไปคั่วบดกาแฟนะครับ เป็นกาแฟคุณพนายนะครับ เดินด้านหลังผมจะใช้เวลาประมาณ4 ชั่วโมงครับในการเดินเข้าไปข้างในนะเดี๋ยวเราจะเริ่มเดินทางกัน สวัสดีครับ วันนี้กาแฟคุณพนายนะครับ ก็จะพาทุกท่านไปท่องเที่ยว นะครับ บริเวณน้ำตกตาดฟานนะครับ แล้วก็เราจะเดินป่าเนี่ยไปที่ไร่กาแฟกันเป็นกาแฟป่าเลยนะอันนี้เป็นกาแฟที่ปลูกจากชาวบ้านนะครับ ที่อำเภอปากซองที่ปากซองนะครับปากซองนี่แหละ นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกาแฟป่ากัน นะครับ ซึ่งจะต้องใช้เวลาเดินทางประมาณ2 ชั่วโมงในการขับไปแล้วก็อีก2 ชั่วโมงในการกลับ นะครับ ซึ่งจุดเริ่มต้นคือน้ำตกตาดฟานนะครับ แล้วก็จะไปจบที่ตาดเยื้อแล้วก็เดินกลับมานะฮะหลังจากนั้นเนี่ยผมจะอธิบายให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องว่ากาแฟแตกต่างกันยังไง แล้วก็กาแฟ มีสายพันธุ์อะไรบ้างที่ปลูกที่นี่ นะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ที่ปลูกโดยชาวบ้านปลูกนะครับ ไม่ใช่กาแฟป่าอะไรนะครับ ส่วนกาแฟที่เกิดขึ้นจากป่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันเอง นี่นะครับเราได้พาทุกท่านนะครับมาสู่บริเวณของต้นน้ำตกตาดฟานนะครับ ซึ่งบริเวณนี้นะครับเป็นบริเวณต้นน้ำตก ซึ่งน้ำตกก็จะไหลลงมานะครับ สู่ด้านล่างของผมนะครับเดี๋ยวจะนำไปดูนะครับ นี่นะครับน้ำตกก็จะไหลไปช่องนี้นะครับ ซึ่งน้ำที่จะใสมากนะ ครับ เย็นเฉียบเลยนะครับแต่แล้วเราก็ จะไหลตรงนี้นะครับแล้วตรงไปสู่ตรงหน้าผาบริเวณนี้นะครับ ซึ่งหน้าผานี้จะมีความสูงอยู่ประมาณ130 เมตรนะครับ จากด้านล่างนะครับเทเข้าไป นะครับนี่คือเป็นต้นน้ำตกที่เราเดินทางมาประมาณ1 ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็ดูนะครับด้านบนนะครับ ถ้าเกิดนี้นะฮะเห็นเป็นอุทยานซึ่งมีที่บ้านพักนะครับเสนออยู่ที่ตกคืนละ 1,000 บาท นะครับที่นี่นะฮะ ที่เราใช้เวลาเดินทางมาเป็น1 ชั่วโมงเนี่ยเราจะพบว่าธรรมชาติเนี่ยยังดีมากเลยครับเราจะเห็นพวกบริเวณที่เราผ่านมาจะเป็นบริเวณของเขาปลูกเป็นกาแฟนะครับซึ่งที่เห็นได้นี่คือต้นกาแฟหมดเลยที่กาแฟป่าโตขึ้นเองตามธรรมชา ซึ่งเขาจะมาเก็บกันอยู่ที่ประมาณปีหนึ่งจะเก็บปีละครั้งนะครับ ซึ่งบางครั้งลูกเนี่ยแม้จะสุกแล้วก็จะตกลงมาซึ่งขึ้นเป็นกาแฟอ่อนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะได้เห็นว่านี่คือเป็นพันธุ์ของอาราบิก้านะครับ ซึ่งเป็นกาแฟป่านะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราจะนำไปชง นะครับ เป็นกาแฟของ เป็นของเอสเปรสโซ่อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คืออยู่ในป่าเลยซึ่งโตเองตามธรรมชาตินะครับ เป็นสายพันธุ์ที่ดีมากอันนี้แล้วเป็นกาแฟที่แบบเป็นกาแฟจะเรียกได้ว่าเป็นกาแฟอดีท็อกหรือเป็นกาแฟที่แบบออร์แกนิกก็ได้ นะครับที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนี้ วันนี้เราเข้ามาสู่เป็นป่าเลยนะครับ ที่เราจะดูจริงๆก็แก่ที่คือป่าเขาปลูกเป็นกาแฟป่าเลยนะเขาขึ้นจากป่าโดยที่ชาวบ้านมันปลูกทิ้งไว้แล้วปีนึงเนี่ยจะเก็บได้แค่เป็นปีละครั้ง อ๋ออันนี้เป็นกาแฟที่สัตว์ป่ามากินนะครับ ก็จะเป็นพวกกลุ่มของ อีเห็นใช่ไหมครับ แล้วก็พวกนก นะครับอันนี้ก็คือจะกินแล้วลูกก็จะตกลงมาเป็นเรื่องนี้นะครับ แล้วก็อันนี้คือเป็นเนี่ยครับที่ตกจากต้นนี้ครับนี่กาแฟที่สุกเสร็จแล้ว รสชาติออกหวานๆใช่ไหมครับ จะรสชาติออกหวานๆนะครับ นี่แดงๆเขาโดดใส่แล้วกันน่ากิน หวานจริงๆ หวานครับ ไม่ฝาดด้วยหวาน นะครับ นี่คือเจ้าของไร่นะครับเจ้าของไร่กาแฟที่พาเรามาดูในป่า นะครับ มีประมาณอยู่ 2,000 ไร่ปลูกอยู่ที่นี่ เขาแกล้งจน จริงๆรวยมากนะคนนี้เป็นต้นหมากแดงนะครับ ที่เขาเรียกว่าหมากแดงกันเนี่ยก็เขาจะขายให้คนจีนนะครับ ซึ่งอันนี้คือรากของมันนะครับเสร็จแล้วมันก็จะออกแทงช่อออกมาตรงนี้นะครับ เป็นเม็ดเป็นลูกหมาก ครับซึ่งลูกหมากเนี่ยจะไปตามพวกยาดม นะครับที่นี่เขาขายกันอยู่โลละ100ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่เห็น นะครับนี่คืออยู่ในป่าเลยนะครับ สวัสดีครับอันนี้เรามาดูความแตกต่างของสายพันธุ์ของอาราบิก้ากับโรบัสต้านะฮะส่วนใหญ่ในนี้เราจะดูส่วนใหญ่เลยแหละดูที่ใบ แล้วก็เป็นเมล็ดเป็นผลมันนะฮะส่วน อันนี้นะครับคือของเป็นสายพันธุ์ของ อาราบิก้านะครับซึ่งจะเป็นลักษณะใบเล็กเรียวๆนะครับเราดูของโรบัสต้ากัน อันนี้เป็นของโรบัสต้า นะครับสังเกตด้วยว่า2ใบนี้แตกต่างกันเลย ไม่ใช่อายุนะฮะคือต้นเท่ากันสังเกตดูให้ดี แต่ใบจะแตกต่างกันอันนี้เป็นของโรบัสต้า อันนี้ของอาราบิก้าก็จะบอกว่าที่ปากซองเนี่ยของประเทศลาวเนี่ย เนื่องจากสภาพภูมิอากาศของพันธุ์อาราบิก้าเนี่ย จะอยู่เหนือครับ 1,000 เมตรขึ้นไปนะครับแล้วก็ชอบอากาศเย็น นะครับบวกกับกาแฟโรบัสต้าเนี่ยชอบ พื้นที่ ฝนตกชุก นะครับ ฉะนั้นที่นี่สามารถที่ปลูกได้ทั้งสองสายพันธุ์คือทั้งอาราบิก้าและโรบัสต้านะครับโรบัสต้าชอบนะครับเกี่ยวกับเรื่องฝนตกอาราบิก้าชอบอากาศเย็น ฉะนั้นภูมิอากาศที่นี่สามารถที่ปลูกทั้งสองอย่าง นะครับจึงเป็นที่มาของกาแฟปากซอง หลังจากนั้นนะครับเราเดินทางมาประมาณ2 ชั่วโมงแล้วนะฮะจากน้ำตกตาดฟานนะครับเดินทางป่ากาแฟมาเมื่อกี้นี้ครับตอนนี้เรามาถึงที่น้ำตกที่หนึ่งเราเรียกว่าน้ำตกตาดเฟื้องนะครับลักษณะเป็นน้ำตกที่ไหลจากด้านบนลงมาด้านล่าง จะมีความสูงถ้าโดยทั่วไปนะครับน่าจะประมาณสัก100 เมตรคร่าวๆเดี๋ยวเราไปเดินดูข้างล่างด้วยกัน จุดนี้นะครับถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ของน้ำตกตาดเฟื้องนะครับคือคุณต้องมายืนอยู่บริเวณด้านนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ไอของคุณตกนะครับมาโดนตัวคุณนะครับ ถ้าเป็นช่วงเช้าเนี่ย จะมีไอหมอกจะเยอะมากครับซึ่งเราจะอยู่ไม่ได้เพราะว่าจะเปียกมากเลยครับแต่วันนี้ถึงตอนสัก ตอนเที่ยงแล้วครับเที่ยงครึ่งแล้วเนี่ย คุณสามารถที่จะยืนได้อย่างสบายนะครับ นี่คือเป็นไฮไลท์ของน้ำตกนะ